สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้Kibการเงินมาคุยในเรื่องของการโต้แย้งหรือคัดค้านความไม่สมบูรณ์ของกรมธรรม์คุณคงเคยได้ยินผ่านๆหูกันใช่ไหมคะว่า รอ 2 ปีก่อนนะ กรมธรรม์ถึงจะเคลมได้ รอ 2 ปีก่อนนะคะ ถึงจะปกปิดแล้วไม่มีการสืบสอบสวนใดๆจากบริษัท วันนี้เรามาไขข้อข้องใจกันนะคะ กรณีที่หากคุณลูกค้าทำประกันนะคะ สุขภาพเข้าไปกับบริษัทแล้วบริษัทรับเป็นลูกค้า โดยส่วนใหญ่ เจ้าหน้าที่ที่ประสานงานเนี่ย คนกลางหรือที่ปรึกษาหรือใดๆของท่านเนี่ย มักจะให้คำแนะนำว่าอย่าเพิ่งเคลมตอนนี้นะคะ ให้ผ่าน 2 ปีไปก่อน คำว่าผ่าน 2 ปีเนี่ย ถ้าในแง่ของสุขภาพเนี่ย อาจจะไม่ใช่ข้อเท็จจริงทั้งหมดซะทีเดียวนะคะ เพราะว่าในตัวสุขภาพเนี่ย ต้องบอกว่าระบบของบริษัทเนี่ยให้สิทธิ์ทั้งสองฝั่งค่ะ ทั้งฝั่งคุณลูกค้าแล้วก็ฝั่งของบริษัท ก็คือทั้งผู้ขอเอาประกันภัยและผู้รับเอาประกันภัย สัญญาเพิ่มเติมเนี่ยทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะบอกล้างสัญญาบอกเลิก บอกยังไงให้สิทธิ์ได้ทั้งสองฝั่งเลย ดังนั้น สมมุติว่าคุณลูกค้าทำประกันมาแล้ว3 ปีละเข้าสู่ปีที่ 3 แล้ว เผอิญก่อนทำก็มีโรคประจำตัวอยู่จริงๆ แล้วมาทำการเคลมในปีที่ 3 บริษัทก็ยังมีโอกาสที่จะสืบอยู่ ถ้าเกิดว่าสืบทราบแล้วเจอแล้วทราบว่าท่านมีการปกปิด ไม่ได้แถลงข้อเท็จจริง บริษัทสามารถบอกล้างสัญญาเพิ่มเติมที่ซื้อในฉบับนั้นๆได้ แต่ตัวที่บริษัทจะไม่บอกล้างคือ ตัวประกันสัญญาหลักหรือตัวประกันคุ้มครองชีวิตนั่นเอง และตัวการบอกล้างเนี่ยรวมถึงตั้งแต่การทำประกันครั้งแรกรวมถึงการต่ออายุกรมธรรม์ด้วยนะคะ ดังนั้นคุณลูกค้าท่านใดเนี่ยที่ทำประกันมาแล้วอย่าปล่อยให้ขาดนะคะ อย่าปล่อยให้ขาดหรือเกินกำหนดระยะเวลาผ่อนผันที่ 31 วัน จะทำให้ท่านเสียสิทธิ์ แล้วก็เกิดเหตุอะไรก็ต้องเป็นนับเริ่มต้นใหม่ ดังนั้นสิทธิ์ที่พูดกันว่า รอก่อน 2 ปี หมายถึงรอตัวประกันสัญญาหลักที่จะคุ้มครอง โดยที่บริษัทไม่มีการโต้แย้ง 2 ปี แต่ถ้ามีสัญญาเพิ่มเติม ไม่ว่าจะกี่ปีก็แล้วแต่หากบริษัทสืบทราบพบเจอ มีสิทธิ์ที่จะบอกล้างสัญญาในตัวสัญญาเพิ่มเติมนั้นๆได้ค่ะ คิดว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ แต่ถ้าท่านใดคิดว่าดีแล้วก็มีประโยชน์ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ส่วนท่านใดมีปัญหาสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ทักได้ที่ LINE OA ค่ะ @ นะคะ @kib_การเงิน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย